ชุดสั้นของลิซ่าทำให้การวิจารณ์เบาลงจริงหรือ เปิดมุมมองใหม่ในวงการเคป๊อป วันนี้แอดก็จะมาพูดถึงประเด็นร้อนจากเว็บไซต์ KBZoom ที่กล่าวถึงเรื่องของซานะ แห่งวง TWICE ที่โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการใส่ชุดสั้น ในระหว่างการแสดงเพลง Strategy บนเวที Music Bank งานนี้มีประเด็นที่น่าสนใจตรงที่มีการกล่าวถึงน้องลิซ่าของเราด้วย และเขาบอกว่าลิซ่าเคยเจอวิจารณ์หนักกว่าซานะมาก โดยในบทความมีการตั้งคำถามว่าลิซ่าเป็นคนที่ทำให้การใส่ชุดสั้น กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับไอดอลหญิงหรือเปล่า ฟังแล้วดูมีอะไรน่าสนใจใช่ไหมล่ะ งั้นแอดจะขอเล่าประเด็นนี้ให้ละเอียด พร้อมใส่ความคิดเห็นส่วนตัวไปด้วย เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาฟังกันเลย ซานะกับลิซ่าทำไม feedback ถึงต่างกัน ก่อนอื่นมาดูเคสของซานะกันก่อน ในการแสดงล่าสุดบนเวที Music Bank ซานะใส่ชุดเดรสสีเทาสุดเซ็กซี่ ที่มี detail ขน fur และแหวกหลังแบบจัดเต็ม แต่ชุดนี้ดันสั้นมากจนทำให้เวลาเต้น ชุดมันเลื่อนขึ้นจนเห็นกางเกง safety ข้างใน งานนี้ก็มีเสียงวิจารณ์เกิดขึ้น แต่ส่วนใหญ่จะพุ่งเป้าไปที่สไตลิสต์มากกว่าตัวซานะเอง ประมาณว่าสไตลิสต์คิดอะไรอยู่นะ แถมเสียงวิจารณ์ก็ไม่ได้แรงมากจนถึงขั้นทำให้คนถล่มซานะโดยตรง ทีนี้ลองย้อนกลับไปดูเคสของลิซ่า ในอดีตเธอเคยใส่ชุดสั้นในหลายการแสดง และนั่นทำให้เธอเจอกับกระแสวิจารณ์ที่หนักหน่วง อย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซเชียลมีเดีย มีทั้งคอมเมนต์รุนแรง และคำพูดเชิง กล่าวโจมตีในแง่เสื่อมเสียทางเพศ ที่ฟังแล้วแอดนี่เจ็บแทนเลย ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากการแสดงที่ Crazy Horse Paris ชุดของลิซ่าก็กลายเป็นหัวข้อให้ถกเถียงอีกครั้ง ซึ่งต่างจากเคสของซานะ ที่โดนวิจารณ์เบากว่ามาก จากประเด็นนี้หลายคนเลยตั้งคำถามว่า หรือเป็นเพราะลิซ่าที่ทำให้ชุดสั้นกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับไอดอลหญิงในวงการเคป๊อปแอดมองว่านี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจ และอาจมีความจริงอยู่ไม่น้อย เพราะลิซ่าเคยผ่านกระแสวิจารณ์มาอย่างหนักหน่วง แต่เธอก็ยังคงเดินหน้าสร้างผลงาน และรักษาสไตล์ของตัวเองอย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะไอดอลหรือศิลปินเดี่ยว ลิซ่ากลายเป็นเหมือนผู้บุกเบิกที่ช่วยขยายขอบเขตของการแสดงออก และแฟชั่นในวงการเคป๊อปและอาจทำให้คนเริ่มมองว่าการใส่ชุดสั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดามากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป ความคิดและการยอมรับของสังคม ก็เปลี่ยนตามไปด้วยทำให้ไอดอลหญิงรุ่นใหม่ เช่น ซานะ หรือคนอื่นๆ ไม่ต้องเจอกระแสโจมตีรุนแรงแบบที่ลิซ่าเคยเจอ แอดมองว่าลิซ่าไม่ได้แค่ทำให้ชุดสั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เธอยังช่วยเปลี่ยนมุมมองของคนในวงการ ให้เห็นว่าการแสดงออกทางแฟชั่นเป็นเรื่องของศิลปะ และความมั่นใจ มากกว่าจะเป็นเรื่องที่ต้องมานั่งตัดสินว่า เหมาะสม หรือไม่เหมาะสม และนั่นก็เป็นอีกเหตุผลที่เราทุกคนรักลิซ่า เพราะเธอไม่เพียงแค่สร้างผลงานดีๆ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ อีกด้วย ในเคสของซานะ แอดก็คิดว่ามันดีมากสำหรับเธอ แม้จะมีคำวิจารณ์ แต่เธอก็ไม่ได้โดนพุ่งเป้าโจมตี เหมือนที่ลิซ่าเคยเจอ และนี่อาจเป็นผลจากการที่ลิซ่าเคยผ่านกระแสเหล่านี้มาแล้วทำให้ไอดอลรุ่นหลังมีพื้นที่ปลอดภัยมากขึ้น สุดท้ายนี้ไม่ว่าไอดอลจะใส่ชุดแบบไหน ขอให้เราชื่นชมในความสามารถ และความตั้งใจของพวกเขามากกว่าไปจับผิดเรื่องการแต่งตัว เพราะท้ายที่สุดแล้ว แฟชั่นก็คือศิลปะและการแสดงตัวตนสำหรับแอด ลิซ่าคือ ตัวแม่ ที่ช่วยเปิดทางให้ไอดอลหญิงรุ่นหลัง ได้แสดงออกอย่างมั่นใจในแบบของตัวเอง เพื่อนๆล่ะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ มาเมาส์กันได้ในคอมเมนต์เลย